สวัสดีค่ะคนไข้ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อปังปอนค่ะ มาเสริมหน้าผากกับจมูกใหม่ค่ะ มันไม่มีมิติอะค่ะ หน้าไม่มีมิติ
ก็เลยอยากเสริมให้สวยขึ้นใช่ไหม
ใช่ ทั้งในเฟซ TikTok YouTube ทุกอย่างอะค่ะ ดูหมดเลย ดูไว้คลินิกเดียว
คลินิกเดียวแล้วก็ตัดสินใจมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
มาก หนูเห็นแบบ
คือหนูต้องการให้มันแบบเนียนๆใช่ไหมเนียนๆ
ดูในที่อื่น ใช่ค่ะอยากให้มันเนียน
เอออันนี้สาวสอง อันนี้ผู้หญิง ชอบแบบไหนถ้าเกิดว่าแบบธรรมชาตินะครับจะเป็นแบบนี้แต่มันจะน้อยส่วนอันเนี้ยมันจะออกแนวโหนกกว่าปกตินิดนึงหน้าผากเป็นอะไรเนี่ยกระโหลกเห็นไหมจะมีโหนกคิ้วขึ้นมาเห็นไหมคือปิดรอยหมายถึงว่าให้มันดูแบบเรียบเนียนแต่ถ้าอีตัวเนี้ยก็จะออกมาเน้นเรื่องความโหนกขึ้นมาอีกนิดนึงดูเลนส์ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้จะเน้นความโหนกออกมาอีกนิดนึงมี ความละมุนขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับสำหรับหมอหมอมองว่าอันเนี้ยดีสำหรับไซส์เรา